สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Volley Crazy สำหรับวันนี้นะคะ รายการ Volley Crazy ของเราก็มีข่าวเกี่ยวกับวงการวอลเลย์บอลมาฝากอีกเช่นเคยค่ะ และสำหรับข่าวนี้นะคะ ไปกันที่ทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมญี่ปุ่นกันบ้างนะคะ เพราะว่าทางสมาคมวอลเลย์บอลของญี่ปุ่นนะคะ ทุ่มงบมากมายเลยค่ะ เพื่อที่จะให้ทีมสาวญี่ปุ่นของเรานะคะ ไปเตรียมอุ่นเครื่องค่ะ กับสาวสหรัฐอเมริกา เพราะว่าในการแข่งขัน VNL ครั้งนี้นะคะ มีตั๋วไปโอลิมปิกเป็นเดิมพันค่ะ ญี่ปุ่นเอาจริงเรื่องตั๋วโอลิมปิก ทุ่มเงินนะคะวอลเลย์บอลหญิงญี่ปุ่น ซุ่มซ้อมอุ่นเครื่องที่อเมริกา ก่อนบู๊ VNL 2024 ค่ะ โดยเมื่อวันที่ 25 เมษายนที่ผ่านมานะคะ อย่างที่แฟนๆวอลเลย์บอลทราบดีนะคะ ว่าญี่ปุ่นเนี่ยเป็นทีมที่อกหักจากการคัดเลือกโอลิมปิก 2024 ทำให้หลังจากจบลีกญี่ปุ่นแล้วนะคะ ทางสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลของญี่ปุ่นเนี่ยก็ประกาศรายชื่อเรียกตัวนักกีฬาเข้าแคมป์ทีมชาติทันทีเลยค่ะ เพื่อเตรียมทีมนะคะก่อนที่จะลุยศึก VNL 2024 นี้ค่ะ เรียกได้ว่าไม่ปล่อยให้นักกีฬาเนี่ยเล่นวอลเลย์บอลถ้วยด้วยซ้ำไปนะคะสำหรับนักกีฬาญี่ปุ่น ล่าสุดนะคะสื่อญี่ปุ่นได้รายงานว่าวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติญี่ปุ่นจำนวน 24 คนนะคะที่ฝึกซ้อมอย่างเข้มข้นตั้งแต่เดือนมีนาคมที่ผ่านมา ถูกตัดชื่อให้เหลือ 18 คนละค่ะ แล้วก็บินตรงนะคะตั้งแคมป์เก็บตัวซุ่มซ้อมที่สหรัฐอเมริกา ก่อนที่จะลุยศึก VNL 2024 สัปดาห์แรกที่ตุรกีนะคะ ในวันที่ 16 พฤษภาคมนี้ค่ะ พวกเธอนะคะไม่เพียงแต่ไปเก็บตัวที่นั่นเท่านั้นนะคะ แต่ยังมีเกมอุ่นเครื่องนะคะกับสหรัฐอเมริกา เจ้าของเหรียญทองโอลิมปิกครั้งที่แล้วที่กรุงโตเกียวด้วยค่ะ อย่างซารินะโคกะนะคะกัปตันทีมแล้วก็เอสของทีมชาติญี่ปุ่นเลยนะคะสำหรับซารินะเนี่ยซึ่งตั้งเป้านะคะที่จะผ่านเข้ารอบโอลิมปิกติดต่อกันเป็นครั้งที่ 6 นะคะ กล่าวว่าฉันอยากเล่นเกมฝึกซ้อมในสหรัฐอเมริกา เติมเต็มช่องว่าง และไปตุรกีด้วยความมั่นใจ สำหรับนะคะวอลเลย์บอลเนชั่นลีก 2024 นะคะจะแบ่งออกเป็น 3 สัปดาห์นะคะในการแข่งขันในรอบแรก โดยสัปดาห์แรกนะคะแข่งขันกันวันที่ 14 ถึงวันที่ 19 พฤษภาคม สัปดาห์ที่ 2 นะคะแข่งขันกันวันที่ 28 พฤษภาถึงวันที่ 2 มิถุนายนนะคะและสัปดาห์ที่ 3 แข่งขันกันวันที่ 11 ถึง 16 มิถุนายนนี้ค่ะ และรอบสุดท้ายนะคะจะแข่งขันระหว่างวันที่ 20 ถึงวันที่ 23 มิถุนายนนี้ค่ะ โดยนะคะทีมที่ทำผลงานดีที่สุดนะคะในรอบแรกทั้ง 3 สัปดาห์ทั้งหมด 7 ทีมนะคะ และประเทศเจ้าภาพก็คือประเทศไทยของเรานะคะอีก 1 ทีม รวมทั้งหมดเป็น 8 ทีมค่ะ ที่จะเข้าไปแข่งขัน และไม่มีทีมตกชั้นค่ะ นี่นะคะก็เป็นข่าวความเคลื่อนไหวนะคะของสาวๆนักตบลูกยางจากแดนประดิบนะคะ หรือว่าทีมชาติญี่ปุ่นนั่นเองค่ะ ที่เขาซุ่มซ้อมกันที่อเมริกานะคะ แล้วก็จะมีนัดอุ่นเครื่องกันด้วยกับสาวๆอเมริกานะคะ ก็ต้องบอกว่าญี่ปุ่นเนี่ยเขาทุ่มทุนจริงๆเลยนะคะสำหรับกีฬาประเภทนี้ค่ะ แล้วเพื่อนๆล่ะคะมีความคิดเห็นกันว่ายังไงบ้างสำหรับข่าวนี้ ยังไงก็แสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้เลยนะคะ แต่ต้องแสดงความคิดเห็นกันอย่างสุภาพนะ ไม่เช่นนั้นจะโดน YouTube บล็อกเอาได้นะคะ และก่อนที่จะจบคลิปนี้นะคะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่อง YouTube ของ ChanisCHANNEL ด้วยนะคะ แล้วกลับมาพบกันได้ใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการรับชม สวัสดีค่ะ